ครับตัวนี้ก็เป็นเสื้อเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ standard เก่าคือห้าสิบสาม แต่ลูกเสื้อมันเป็นรอยมาข้างในลูกค้าก็เลยมาคว้านเป็นห้าสิบหกครับ คว้านแล้วเรามาขัด นี่ครับลูกเดิมอันนี้ของใหม่ห้าสิบหกครับลูกใหม่ คว้านเสร็จเราขัดให้ครับ โอเคครับลูก ลื่น ก็ เป็นเสื้อของร้อยยี่สิบห้าครับผม เวฟร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ลูกค้าให้หลบวาล์วไอ้หลบ ลูกสูบ จากของเดิมคือเป็นห้าสิบสามลูก standard แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นลูกใหญ่ก็เลยต้องหลบหน่อย การกระแทก สนใจก็ มีอะไรก็ให้อยากให้อยากทำก็ออกมาเข้ามานะครับโรงกลึง เอส ไอ ปลวกแดงขอบครับ